สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เปิดโฉม4แข้งส่อหลุดโผตัดตัวเหลือ 23 คนก่อนบุกเยือนจีน นัดชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชีย โดยทางมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยได้ทำการประกาศรายชื่อนักเตะ 27 รายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะตัดตัวเหลือ 23 ราย โดยจะทำการตัดตัวออก 4 ราย เหลือ 23 รายก่อนเดินทางไปประเทศจีน โดย 4 แข้งที่อยู่ในข่ายและมีโอกาสสูงที่จะถูกตัดตัวออกประกอบไปด้วย รายแรกเป็นธนบูลย์ เกษารัตน์เซนเตอร์แบ็กจากการท่าเรือ FC รายที่ 2 เป็นอัครพงษ์ พุ่มวิเศษกองกลางตัวรุกจากลำพูนวอริเออร์ รายที่ 3 เป็นอิฟานดอเลาะกองกลางตัวรับจากอุทัยธานี FC และรายสุดท้ายเป็นอนันต์ยอดสังวาลปีกจรวดจากลำพูนวอริเออร์ โดยทางมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเตรียมเรียกนักเตะเข้าแคมป์ในวันที่ 29 พฤษภาคมก่อนที่นำลูกทีมบุกไปชี้ชะตากับทีมชาติจีนในวันที่ 6 มิถุนาที่สนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สนามแห่งมนต์ขลังของทีมชาติจีน โดยเกมนี้ไทยเรามีช้อยไม่มากต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวหากต้องการลุ้นถึงนัดสุดท้าย หากพลาดท่าเสมอมีโอกาสตกรอบค่อนข้างสูง ฟุตบอลช้างเอฟเอคัพนัดชิงชนะเลิศระหว่าง DP กาญจนบุรีกับแบงคอกยูไนเต็ดส่อวุ่น โดยทางด้านสโมสร DP กาญจนบุรีแสดงจุดยืนไม่เตะนัดชิงแม้มาดามแป้งช่วย1 ล้าน DP กาญจนบุรีแสดงจุดยืนไม่เตะนัดชิงแม้มาดามแป้งช่วย1 ล้านจ่อยกแชมป์ให้ทางแบงคอกยูไนเต็ด โดยทางสมาคมฟุตบอลมีคำสั่งให้เลื่อนการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศ2รายการคือช้างเอฟเอคัพและวีโวลีกคัพ โดยจะให้ไปแข่งหลังจบโปรแกรมทีมชาติเพื่อให้ทีมชาติไทยได้เก็บตัวอย่างเต็มที่ ทีมที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักคือ DP กาญจนบุรีทีมคู่ชิงของแบงคอกยูไนเต็ด โดยก่อนหน้านี้ทางสมาคมฟุตบอลได้มีการประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพนัดชิงชนะเลิศมาเตะในวันที่ 1 มิถุนาซึ่งนั่นจะทำให้นักเตะของแบงคอกเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติหลังเพื่อนโดยทางสมาคมฟุตบอลจึงเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันไปเตะหลังโปรแกรมทีมชาติ โดยทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลจึงควักเงินส่วนตัว1 ล้านบาทช่วยทีมกาญจนบุรีเนื่องจากทางสโมสร DP กาญจนบุรีต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มระหว่างรอการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกับทางแบงคอกยูไนเต็ด แต่ทางฝั่งผู้จัดการทีมกาญจนบุรียืนยันว่าถ้าไม่แข่งขันกันในวันที่ 1 มิถุนายนพร้อมสละสิทธิ์พร้อมยกแชมป์ให้กับทางแบงคอกยูไนเต็ด ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าจะมาเตะกันในช่วงวันที่ 1 มิถุนายนซึ่งเป็นช่วงทีมชาติไทยเก็บตัวส่งผลต่อนักเตะของแบงคอกยูไนเต็ด ที่ติดทีมชาติไทยโดยตรงไม่ว่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมสุพรรณทองสงรวมถึงวีรเทพป้อมพันธ์ต้องเข้าแคมป์ทีมชาติหลังเพื่อนเผลอๆงานนี้ทางแบงคอกยูไนเต็ดอาจได้แชมป์เอฟเอคัพแบบไม่ต้องออกแรงก็เป็นไปได้ สุภโชคสารชาติจ่อทุบสถิติของธีรศิลป์แดงดา กองหน้ารุ่นพี่ทีมชาติไทย สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทย จากสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร ทีมดังแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่น ที่กำลังสร้างผลงานได้อย่างร้อนแรงบนเวทีเจลีกญี่ปุ่น นับตั้งแต่ย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปค้าแข่งกับซัปโปโรในช่วงเลก 2 ปี 2022 โดยเจ้าเช็คลงสนามให้กับซัปโปโรรวมทุกรายการ 49 เกม โดยยิงได้ทั้งหมด 10 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ จากผลงานดังกล่าวทำให้เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติจ่อทุบ 2 สถิติแข้งรุ่นพี่ทีมชาติไทยอย่างธีรศิลป์แดงดา ในการลงเล่นบนเวทีฟุตบอลญี่ปุ่นรวมทุกรายการ สถิติแรกเจ้าเช็คยิงประตูทั้งหมดรวมทุกรายการ 10 ประตู ซึ่งนั่นทำให้เท่ากับธีรศิลป์แดงดาที่ยิง 10 ประตูเท่ากัน และขอเพียงแค่ 1 ประตู สุภโชคสารชาติจะแซงธีรศิลป์แดงดาทันที และอีกหนึ่งสถิติธีรศิลป์แดงดายิงบนลีกสูงสุดญี่ปุ่นไปได้ 9 ประตู ขณะที่สุภโชคสารชาติยิงไปแล้ว 8 ประตู และขอเพียงแค่ 2 ประตู สุภโชคสารชาติแนวรุกจากซัปโปโรจะจารึกสถิติแซงกองหน้ารุ่นพี่อย่างธีรศิลป์แดงดา ในการลงเล่นบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นทันที ดูจากอายุของสุภโชคสารชาติแล้ว อาจจะทำลายสถิติของธีรศิลป์แดงดาได้ไม่ยาก เผลอๆอาจจะทำลายสถิติของชนาธิปสรงกระสินธ์อีกด้วย ขณะที่นักเตะไทยที่จารึกสถิติยิงสูงสุดบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นคือ ชนาธิปสรงกระสินธ์ นับตั้งแต่ย้ายจากเมืองทองไปคอนซาโดเรซัปโปโรในปี 2017 โดยทางชนาธิปสรงกระสินธ์ลงเล่นบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นนับตั้งแต่ปี 2017 ถึงปี 2023 รวมทุกรายการ 147 นัด ทำได้ 16 ประตูกับ 27 แอสซิสต์ และขอเพียงแค่ 7 ประตู สุภโชคสารชาติจะกลายเป็นนักเตะไทยที่ยิงเยอะที่สุดบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นรวมทุกรายการ สำหรับสุภโชคสารชาติในการเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทย เจ้าตัวจะบินตรงจากญี่ปุ่นไปที่จีนทันที ช่วยทีมชาติไทยอัดจีนในวันที่ 6 มิถุนา